โปรแกรม SME โรงเรียนสารสิทธิ์พิทยาลัย เปิดสอนในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่ง ถึงมัธยมศึกษาปีที่ สาม เป็นโปรแกรมที่ส่งเสริมทักษะทางภาษาอังกฤษ จัดการเรียนการสอนเพิ่มเติมโดยครูชาวต่างชาติ เพื่อพัฒนาผู้เรียนให้มีมาตรฐานการสื่อสารภาษาอังกฤษเทียบเคียงมาตรฐานสากล และมีศักยภาพที่ดีเยี่ยมพร้อมก้าวสู่สังคมโลก วัตถุประสงค์ของหลักสูตร SME หลักสูตร SME ส่งเสริมทักษะการใช้ภาษาอังกฤษทั้ง สี่ ด้าน ได้แก่ การฟัง การพูด การอ่าน และการเขียน เพื่อพัฒนาการสื่อสารภาษาอังกฤษในชีวิตประจำวัน พัฒนาทักษะทางด้านสังคมและวัฒนธรรม พร้อมทั้งเชื่อมโยงความรู้ภาษาอังกฤษกับวิชาวิทยาศาสตร์และคณิตศาสตร์ เพื่อส่งเสริมการเรียนรู้ของนักเรียนในระดับที่สูงขึ้น
If it looks like water, that means the substance is large or small? Small. Very good. Okay. Now, how about this one?
หลักสูตร SME จัดการเรียนการสอนในรายวิชาวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ และภาษาอังกฤษ เป็นภาคภาษาอังกฤษเพิ่มเติมจากภาคภาษาไทยตามหลักสูตรแกนกลาง จัดสอนโดยครูผู้สอนชาวต่างชาติ สำหรับการวัดและการประเมินผลการเรียนในรายวิชาที่เป็นภาคภาษาอังกฤษจะแยกออกจากการวัดประเมินผลการเรียนที่เป็นภาคภาษาไทย โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อประเมินพัฒนาการทางด้านภาษาอังกฤษของนักเรียน
Divide by what? First, one hundred eighty. Yes, correct.
การเรียนการสอนในหลักสูตร SME ไม่เพียงมุ่งเน้นทางด้านวิชาการเท่านั้น แต่ยังพัฒนาทักษะทางสังคม วัฒนธรรม และเสริมสร้างการคิดความคิดสร้างสรรค์ เพื่อให้พร้อมก้าวสู่สังคมโลก โดยจัดกิจกรรมเสริมทักษะ ตามหลักสูตรทั้งภายในและภายนอกสถานศึกษา สร้างประสบการณ์จริงให้ผู้เรียนผ่านกิจกรรมต่างๆ เช่น กิจกรรม One Day Trip กิจกรรม Day Camp กิจกรรม Trip and Camp เป็นต้น และส่งเสริมการสอบวัดระดับภาษาอังกฤษ Cambridge English Assessment เพื่อพัฒนาผู้เรียนให้มีมาตรฐานการสื่อสารภาษาอังกฤษเทียบเคียงมาตรฐานสากลตามกรอบ ซี อี เอฟ อาร์
Can talk to other people or travel anything, or we can buy anything. We can speak English.
The S M E program is great. It has lots of activities to do.
It is fun to learn English because English, which is the particular language to use in the future in S M E program, which stand for Science, Math, and English, where you can learn science, math, and English the more unique way with foreign teachers.
มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งของหลักสูตร S M E ที่จะพาคุณก้าวสู่ความเป็นเลิศทางภาษาและการเรียนรู้ในระดับสากล พร้อมเปิดโอกาสให้เติบโตในอนาคตอย่างมั่นใจ